มาดูกันว่า ห้า ข้อนะครับ ห้าเหตุผลที่ทำไม Conti จี ที คันนี้ถึงมีเพียงคันเดียวในประเทศไทยครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมซันนะครับ เป็น Product Specialist จากบริษัท TNP CAR นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาเจาะลึกกันนะครับว่าห้าเหตุผลที่ทำไม Conti จี ที คันนี้ถึงมีเพียงคันเดียวในประเทศไทยครับ ก่อนอื่นนะครับต้องบอกเลยว่า Conti จี ที คันนี้นะครับเป็น Generation ที่ สาม นะครับของ Continental จี ที นะครับแล้วก็เปิดตัวเนี่ยครั้งแรกนะครับในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับถามว่ามันแตกต่างไงกับรุ่นก่อนนะฮะต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยนะครับเปลี่ยนวัสดุต่างๆ ในการผลิตรถเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะทำให้คันนี้เนี่ยเบากว่ารุ่นเดิมเนี่ยถึง แปดสิบ กิโลนะครับแล้วก็มากไปกว่านั้นนะครับตัวนี้เนี่ยยังยืดความยาวของตัวถังนะครับของฐานล้อเนี่ยยาวขึ้นถึง หนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะครับทำให้การขับขี่ของรุ่นนี้เนี่ยแตกต่างจากรุ่นเดิมอย่างสิ้นเชิงครับเครื่องยนต์คันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ วี แปด นะครับให้กำลังสูงสุดเนี่ย ห้าร้อยสี่สิบสอง แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดสูงสุดเนี่ย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตรนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถ จี ที ที่มีพละกำลังเครื่องยนต์เนี่ยสูงมากๆนะครับ แล้วก็สามารถทำศูนย์ถึงร้อยเนี่ยได้ภายใน สี่จุดศูนย์ วินาทีนะครับ ต้องบอกว่าเร็วมากๆนะครับสำหรับรถที่มีน้ำหนักเนี่ยถึง สอง ตันกว่านะครับ แล้ว top speed คันนี้ครับ ใครจะไปเชื่อครับว่าโหงวเฮ้งอย่างนี้ไซส์รถขนาดนี้เนี่ยสามารถวิ่งได้ถึง สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ต้องบอกว่าเป็นตัวเลขที่ Amazing จริงๆนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่า ห้า ข้อนะครับว่าทำไมคันนี้เนี่ยถึงแตกต่างจาก Continental จี ที คันอื่นนะครับ ไปชมกันเลยครับ ข้อที่หนึ่งครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของสีกันก่อนนะครับจะเห็นได้ว่าสีคันนี้ถ้ามองเผินๆเนาะเป็นรถสีเทานะครับ แต่ผมจะบอกว่าสีนี้มันไม่ใช่สีเทาธรรมดานะ เพราะเรียกว่าสี Hallmark นะครับ สี Hallmark เนี่ยจริงๆเราจะอยู่ในเฉดสีเงินนะครับ ซึ่งปกติมีให้เลือกถึง สิบสี่ เฉดสีเลยนะครับ แต่ว่าสีนี้เนี่ยต้องบอกเป็นสีที่ยอดนิยมที่สุดนะครับจากลูกค้าทั่วโลกเลย เพราะว่าสีเฉดนี้นะครับเป็นสีที่เวลาเรามองเข้าไปแล้วเนี่ยจะเห็นเอ่อเขาเรียกว่าเม็ดสีเขาเรียกเป็นสี metallic นะครับ มองเข้าไปในเวลาแสงกระทบเนี่ยจะมีการสะท้อนของเม็ดสีออกมานะครับทำให้สีตรงนี้เนี่ยมีความอลังการมากๆ เวลาขับอยู่บนท้องถนนนี่คือมีความโดดเด่นมากๆจากรถคันอื่นนะครับ แล้วก็มากไปกว่านั้นเนี่ย เวลาแสงกระทบใช่ไหมครับ ด้วยเม็ดสีเนี่ยที่มันมีเยอะมากๆเนี่ยทำให้สีของรถคันนี้ครับเวลาอยู่ในที่ที่มีแสงเยอะเนี่ยรถจะออกมาเป็นอีกบุคลิกหนึ่งแต่ถ้าอยู่ในแสงที่มืดเนี่ยก็จะออกมาอีกแบบหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าเป็นสีที่น่าสนใจมากๆครับ ข้อที่สองนะครับจะเป็นในเรื่องของแพ็กเกจของรถคันนี้นะครับ คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับแพ็กเกจ Mulliner Driving and Black Specification นะครับ ต้องบอกว่าจะเห็นได้ว่าจากด้านหน้าเนี่ยเห็นได้ชัดมากเลยนะครับ ว่ารถคันนี้เนี่ยตกแต่งขอบ trim ต่างๆเนี่ยให้เป็นสี gloss black หรือว่าสีดำเงาทั้งหมดนะครับ แล้วก็กระจังหน้านะครับ กรอบไฟหน้าที่เป็น crown cut ต่างๆนะครับ รวมไปถึงขอบกระจกต่างๆ ที่อยู่ รอบๆรถเนี่ยจะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับในเรื่องของล้อครับ คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับล้อ ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ เป็นล้อขนาด ห้า ก้านนะครับ ต้องบอกว่าเป็นล้อเนี่ยขนาดใหญ่มากนะครับ และด้านในเนี่ยจะตัดด้วยคาลิปเปอร์เบรกสีแดงนะครับ ต้องบอกว่าเป็นเป็นสีที่ลงตัวมาก พอสี Hallmark ตัดกับล้อตัดกับล้อสีดำและมีเบรกสีแดงเนี่ยต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยมีความดุดัน และมีความสปอร์ตเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยครับผม ข้อที่ สาม นะครับจะเป็นเรื่องของเครื่องเสียงครับ คันนี้เนี่ยมีเครื่องเสียงที่ add on เพิ่มเติมนะครับ เป็นเครื่องเสียง Bang Olufsen นะครับ ต้องบอกว่าเป็นเครื่องเสียงที่อยู่ตรงกลางระหว่าง Naim นะครับและ Bentley Signature Audio นะครับ เครื่องเสียงตัวนี้เนี่ยต้องบอกมีกำลังอัดเนี่ยถึง พันห้าร้อย วัตต์นะครับ ต้องบอกว่าเยอะมากๆนะครับ แล้วก็มีลำโพงเนี่ยทั้งหมด สิบหก ตัวนะครับ และมี Amplifier เนี่ย สิบหก Channel ต้องบอกเสียงที่ออกมาเนี่ยมีความแน่นนะครับ เบสนี่คือตึบตึบตึบเลยนะฮะ แล้วก็เสียงใสเนี่ยก็ถือว่ามีความใสพอตัวนะครับ แต่ว่าถ้าอยากได้เครื่องเสียงที่เพราะกว่านี้โหดกว่านี้คงต้องไปตัว Naim นะครับ แต่ว่าต้องบอกเครื่องเสียงตัวนี้จริงๆแล้วคุ้มค่าแล้วกับราคาที่จ่ายไปนะ เพราะว่าเป็นเครื่องเสียงที่มีเสียงที่ดีมากๆแล้วนะครับ แล้วต้องบอกนะครับว่าเครื่องเสียง Bang Olufsen เนี่ยมีเพียงแค่ใน Continental จี ที เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็น Naim เนี่ยจะมีแค่ Bentley Signature Audio และ Naim นะครับ ถ้าเป็น Conti จี ที เนี่ยจะมีเลือก สาม ตัวคือ Bentley Signature เอ่อ Bang Olufsen นะครับ แล้วก็ Naim for Bentley ครับ และเครื่องเสียง Bang Olufsen นะครับจะมี สี่ รูปแบบนะครับในการปรับนะครับ ซึ่งโหมดนี้เนี่ยเขาเรียกว่า Biosonic นะครับ จะมีทั้งหมดเนี่ยสี่โหมด มี Relax นะครับ คือจะเป็นเพลงแบบคลาสสิก เป็นเพลงที่มีความเอ่อ relax มากนะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยจะเป็น energetic นะครับ เป็นเพลงที่อาจจะใช้เบสหนักหน่อย เป็นเพลงฮิปฮอป อี ดี เอ็ม อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มี warm นะครับ คือปรับลงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ bright นะครับ คือเป็นเสียงที่ใสนะครับ อ่า เราลากได้เลยนะฮะ หรือว่าจะให้อยู่ตรงกลางระหว่าง energetic กับ bright ก็ได้ หรือว่าจะเทียบมาฝั่งนี้ก็ได้นะครับ และมากไปกว่านั้นครับ เรายังสามารถปรับโฟกัสได้นะครับ ว่าจะให้เสียงเนี่ยโฟกัสไปที่โซนไหนของตัวรถนะครับ กดไปที่โฟกัสครับปุ๊บนะครับ เราก็จะมี front all แล้วก็ rear นะครับ แล้วตรงตรงกลางด้านล่างตรงเนี้ยจะมีเขียนว่า Bang Olufsen ด้วย เพื่อแสดงให้เห็นว่ารถคันนี้ครับได้ก็ได้มีการอัปเกรดเครื่องเสียงที่ดีขึ้นมาให้กับรถคันนี้ด้วยนะครับ ส่วนต่อมานะครับผมจะมาพูดในเรื่องของข้อที่ สี่ นะครับ ข้อที่ สี่ เนี่ยคันนี้เนี่ยเป็นวีเนียร์ที่มีความพิเศษมากๆ คือเป็น carbon fiber fascia นะครับจะเห็นได้ว่าผมเนี่ยนั่งอยู่ในห้องโดยสารที่ลายล้อมไปด้วยคาร์บอนไฟเบอร์ที่เป็นใยแก้วนะครับ แล้วก็ถูกผลิตเนี่ยด้วยกรรมวิธีที่มีความละเอียดอ่อนมากๆนะครับ คือใยแก้วต่างๆที่สารพวกคาร์บอนพวกเนี้ยครับจะมีความเสมอกันมากๆนะครับ ลายคาร์บอนต่างๆเนี่ยจะไม่มีรอยต่อนะครับ คือจริงๆมันคือคาร์บอนชิ้นเดียวจริงๆนะครับ คือต่ออย่างสวยงามมากๆนะครับ ไม่มีรอยตัดต่อเลยนะครับ และข้อที่ ห้า นะครับ ข้อสุดท้ายครับจะเห็นได้ว่ารถคันนี้ครับเบาะภายในเนี่ยมีการตกแต่งอย่างพิเศษมากๆนะครับ ก็คือเป็นคันนี้เป็นตกแต่งแบบ Color Split E นะครับ แล้วก็สีเนี่ยจะเป็นสีแบบ Linen ตัดกับ Beluga นะครับ จะเห็นได้ว่าจะมีความเป็นผู้ดีอังกฤษนะ คือมีความเป็นสีขาวตัดกับสีดำแบบ contrast ได้อย่างลงตัวมากๆนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยตกแต่งด้วยวัสดุ Piano Black นะครับ ซึ่งมีความเงางามและตัดกับสีลิเนนกับสี Beluga เนี่ยได้ดีมากๆนะครับ แล้วหลายคนเนี่ยสงสัยว่าสี Beluga เนี่ยทำไมต้องเป็นดำแบบ Beluga นะครับคำว่า Beluga เนี่ยมันคือจริงๆแล้วเป็นเฉดสีของไข่ปลาคาเวียร์นะครับ ต้องบอกว่าสีเบาะตัวนี้เป็นสีเฉดดำแบบไข่ปลาคาเวียร์นะครับ มีความไฮโซมากๆเลยนะฮะ แล้วก็ มากไปกว่านั้นเนี่ยคันนี้นะครับยังมาพร้อมกับนะครับ option Mulliner นะครับ จะเห็นได้ว่าเบาะเนี่ยจะมีการเดินด้ายแบบ Diamond Quilting อยู่นะครับ เป็นการ ตัดเย็บด้วยมือนะครับ แล้วก็ด้านบนตรงหัวหมอนตรงนี้นะครับ จะมีการปักโลโก้เบนท์ลีย์ที่ใช้ด้ายเนี่ยถึง สี่พันห้าร้อย เข็มในการปักนะครับ ต้องบอกว่าเป็นการตัดเย็บที่มีความละเอียดอ่อนมากๆนะครับ และผมเสริมให้อีกข้อหนึ่งนะครับ คันนี้เนี่ยเป็น option ที่บอกว่า ตรงนี้นะมีคันเดียวในประเทศไทยแน่นอนก็คือหลังคานะครับบุด้วยผ้า Alcantara นะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของ panoramic glass roof นะครับที่เปิดได้ก็คือช่วยในเรื่องของทัศนวิสัยในห้องโดยสาร ให้มีความโปร่งมากขึ้น ด้วยความที่รถคันนี้เป็นรถคูเป้เนาะหลังคามันจะลาดนะครับ แต่พอมีหลังคาตัวเนี้ยมีหลังคาแก้วเนี่ยนะครับจะทำให้ห้องโดยสารเนี่ยดูโปร่งและรถรถเนี่ยดูดูไม่แคบเลยนะครับ แล้วยังบุด้วยผ้า Alcantara นะครับที่มีความต้องบอกว่าสปอร์ตมากๆ คือปกติวัสดุตัวเนี้ยจะถูกใช้ในพวกแบบซุปเปอร์คาร์ไฮเปอร์คาร์นะครับ เพราะว่ามีเป็นหนังที่มีน้ำหนักเบานะครับ พอมาใส่ในรถคันนี้แล้วเนี่ยผมต้องบอกว่ามันตอกย้ำความสปอร์ตเข้าไปอีกนะครับ นั่งเรารู้สึกว่ามีความทั้ง luxury นะครับ ทั้งรู้สึกสปอร์ตนะครับ ต้องบอกว่าสวยงามมากๆครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับรีวิว Continental จี ที วี แปด คันนี้นะครับ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะเห็นภาพชัดมากขึ้นนะครับ ว่าที่หมูบอกว่าคันนี้มีเพียงคันเดียวในประเทศไทยเนี่ยเพราะอะไรนะครับ แล้วก็ถ้าท่านใดนะครับสนใจ Bentley Continental จี ที คันนี้นะครับ สามารถเข้ามาชมได้นะครับที่ TNP CAR สาขาพระรามเก้านะครับทางเรานะครับมีสต็อก Bentley เนี่ยเยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็น Bentayga นะครับ Continental จี ที หรือว่า Flying Spur นะครับต้องบอกว่าทางเราเนี่ยมี Ready Stock พร้อมส่งนะครับและมีรถจริงเนี่ยให้ชมให้ทดลองขับด้วยนะครับ และมากไปกว่านั้นครับทางเรานะครับยังมีช่างนะครับที่มีประสบการณ์การดูแลรถซุปเปอร์คาร์พวกเนี้ยมามากกว่า สิบ ปีนะครับไม่ว่าจะเป็น Luxury Car ทุกแบรนด์นะครับรถจี๊ปรถอะไรต่างๆเนี่ยทางเรานะครับมีช่างเนี่ยพร้อมดูแลท่านนะครับ แล้วก็ทางเรานะครับยังมีศูนย์ซ่อมนะครับศูนย์บริการที่มี bay ซ่อมเนี่ยมากกว่า สิบ bay นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมั่นใจได้ว่าทางเรานะครับจะสามารถดูแลท่านนะครับทั้งก่อนและหลังการขายได้อย่างดีที่สุดครับ ถ้าท่านสนใจเบนท์ลีย์นะครับอย่าลืมคิดถึง TNP Car ครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ